สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด เอส พี นั่นเองนะครับอันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L สามสิบสองแรงนะครับเครื่องยนต์สามสูบสามสิบสองแรงม้านะครับระบบแปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยนะครับ Synchro Shuttle นะครับจดทะเบียนปีหกสี่นั่นเองเป็นสามสองหนึ่งแปด เอส พี นะครับปีหกสี่เติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้นะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับอ่าบอกไว้ก่อนคันนี้เป็นรถงานไร่นะครับสีสันเดิมๆนะครับยางดีสี่เส้นนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับสองร้อยยี่สิบกว่าชั่วโมงไปดูสองร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงครับใช้งานน้อยครับด้านท้ายครับสีสันเดิมๆมีรอยขีดข่วนวางของนะครับเป็นตามปกติคันนี้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าคันล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพวนนะครับผานพวนเป็นผานห้านะครับผานห้าใบยี่สิบสองนิ้วนะครับด้านท้ายนะครับนี่เลยนะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับชิ้นล้อเดิมๆนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนี่ท่อนคลัตช์นะครับเดิมๆนะครับเครื่องยนต์สีสันเดิมๆรอยมาร์กอยู่ครบเลยนี่นะครับชั่วโมงสองร้อยกว่านะครับชุดคาใบมีดก็ยังดีอยู่เลยนะครับคาใบมีดนี่ถลอกนิดหน่อยนี่ตรงนี้มีรอยทะลุหน่อยนึงนะครับสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่านห้านะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปดนะครับอ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงเครื่องยนต์นิ่มๆอยู่แล้วครับคันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายนะครับสภาพสวยอยู่แล้วนะครับสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะใบมีดด้านหน้าพร้อมผ่านห้านะครับใครอยากได้สายสองแรงนะครับไว้งานสวนนะครับงานไร่งานสวนนะครับนี่เลยครับสายสองแรงสวยๆสดๆร้อนๆนะครับสภาพโดยรวม เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทรศูนย์แปดเจ็ด ห้าสองสอง สามแปดแปดสาม ศูนย์เก้าห้า สามสามเก้า เก้าเก้าแปดแปด ทั้งสามสาขาที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรราคาต่อรองได้ส่งฟรีในในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับข้างหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนขอติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ